นี่ Vad ska du göra?
Spruta.
เออดูหน้าคนจะมาฉีดวัคซีน ไม่ป่วยไม่ไข้ไม่ร้องเลยใช่ไหมคะลูก We are in Mora Lasarett now นะคะ อยู่ที่โรงพยาบาล Mora Lasarett นะ
Sweden!
Ja, det var någonting นะคะ นี่เป็นข้างในบรรยากาศของโรงแรมโซนใหม่นะคะ ของ Mora Lasarett นะคะ สวยเนาะลูกเนาะ
Ja.
ไม่ร้องใช่ไหม จะไม่ร้องใช่ไหม
Oj.
สัญญากับแม่ว่าจะไม่ร้องใช่ไหม
Bo.
ดูหน้าคนจะรับวัคซีนนะคะ ไม่ร้องใช่ไหมลูก อย่าซื่อๆว้าว ฟีน อันนี้ <laughs> อันนี้ตะลึงบอกว่าชอบ ชอบ <laughs> สวยไหมลูก มีรองเท้าให้ให้ยืนตรงนั้นด้วย ค่ะ apotek ที่น้อยนี่จะต้องมาฉีดวัคซีนนะคะ เป็นอะไรประมาณนี้ ตอนนี้อันนี้ก็นั่งรอนะจ๊ะ อันนี้
Hej, jag fick en plåster.
อ่า
Så, perfekt. Då kommer jag sticka dig lite. Lite, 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 lite. Hon är helt frisk idag, va?
Ja.
Bra. Jätteduktig, det är snart klart.
Det är duktig อันนี
Färdigt, färdigt, färdigt.
้ อืม ว้าว ว้าวดูโบ
Duktig tjej. Nu kommer ett litet plåster. Titta.
ว้าว
Åh.
ไม่ร้องเลยเก่งมากเลยลูก
Åh.
อ้าวนึกว่าโรงแรม <laughs> นึกว่าโรงแรมหรูหรามาเห่าซะเกินหรูหรามาเห่าซะเกิน
Den trappen är stor.
มีที่ให้นั่งด้วยป่ะ
Den trappen är stor.
นี่ก็อุบดอก ว้าว ที่ชาร์จที่ชาร์จไฟฟ้านะคะนี่เป็นจุดเป็นจุดแล้วเดี๋ยวเราจะไป เครื่องจ่ายตังค์นะ เครื่องจ่ายตังค์ที่จอดรถ ลองดูเนาะ นี่แม่ก็ไม่เคยเท่าไหร่ <laughs> เครื่องจ่ายตังค์ที่จอดรถจ้า จ่ายเสร็จมันก็มีตั๋วออกมาให้อีกรอบนะ เสียไปสี่ครูเนอร์จ้า โอเค บรอ <laughs> นะคะ ไม่เยอะเกินไป เพราะจอดแป๊บเดียวเนาะ เขาก็จอดจ่ายเงินตามจริงอะเพื่อนๆ <laughs> สี่ครูเนอร์
Är mamma.